พวกเรา คือทูตสวรรค์ทั้งเจ็ด พวกเราอาสาลงมาช่วยพวกเจ้า บนโลกมนุษย์ใบนี้ เนื่องด้วยจากพวกเจ้า ไม่รักในเพื่อนมนุษย์ ไม่มีมิตรไมตรีมิตรภาพที่ดีต่อกัน สร้างความทุกข์ร้อนขึ้นไปสู่บนสวรรค์ พวกเราจึงลงมาด้วยจิตใจอาสามาทำภารกิจ ที่จะปกป้องคนดี และช่วยส่งเสริมคนคิดไม่ดีให้กลับ